วันนี้ผมมีเคล็ดลับมา บอกเรื่องของความร่ำรวย สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ แฟนๆครับ พบกับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมา บอกเรื่องของความร่ำรวย ทำไมถึงมีหลายๆคนบอกว่าห้องน้ำเนี้ยเป็นจุดที่นำโชคลาภเข้ามาสู่บ้านด้วยเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่สกปรกและทำไมกลายเป็น นำโชคลาภได้ จริงๆมันมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวนะครับ เราให้นึกว่าบ้านนั้นประตูนั้นเป็นทางเดินของเงินที่ไหลเข้าบ้าน เมื่อมันไหลเข้าแล้วนะครับ จุดที่ต่ำที่สุดเงินจะไปกองอยู่ตรงนั้น ในสมัยโบราณจุดที่ต่ำที่สุดมันก็เป็นห้องน้ำไงครับ เพราะฉะนั้นห้องน้ำที่ดีหนึ่งต้องมีความสะอาดก่อน เพราะมันได้สองสองประเด็นมันกักเก็บทุกอย่างอยู่ ต่ำกว่า ต่ำกว่าพื้นทั้งหมดในบ้าน ไม่เดี๋ยวนี้บางคนไปก่อขึ้นพื้นห้องน้ำสูงอันนั้นจะทำให้บ้านเงินเก็บไม่อยู่ไหลเข้าประตูก็จริงแต่สุดท้ายนับตอนตอนตอนจบทุกครั้งไม่มีเงินเหลืออันเนี้ยคือยากครับเพราะฉะนั้นห้องน้ำ ต่ำจากพื้นดิน โบราณถึงบอกว่า ต่ำสักห้าเซน หรือสิบเซนแต่ผมบอกสำหรับคนที่จะสร้างห้องน้ำใหม่ กดให้ต่ำสักสิบเซนแล้วปูพื้นปูนไปมันจะสวยพอดีเข้าห้าเซน นี่คือเคล็ดลับนะครับแต่ห้องน้ำต้องสะอาดและโปร่งและโล่ง อย่าวางห้องน้ำไว้ตรงกลางบ้าน คำว่าตรงกลางบ้าน คือจุดศูนย์กลางของบ้านเราเดินรอบได้ ไม่ใช่มุมซ้ายมุมขวาอันนี้ไม่ใช่ หรือหลังบ้านสุดประตูห้องน้ำเปิดออกไป ประตูหน้ายืนอยู่ข้างนอกเห็นประตูห้องน้ำมองไปเห็นตัวชักโครกอันนี้มีแต่เงินรั่วไหลตลอด ถ้าเป็นอย่างนี้ขอให้ย้ายประตูออกไปด้านซ้ายหรือด้านขวาจะปลอดภัยขึ้น นี่คือลักษณะที่ห้องน้ำแล้วทำให้รวยได้ หนึ่งต้องต่ำถ้าทำไม่ได้แล้ว ให้คุณวางวงกบประตูกั้นน้ำกระชอกออกมาในบ้าน เงินมันจะได้เหลือบ้าง ครับขอให้นำเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้แต่ภายในห้องน้ำ ต้องหอมต้องมีกลิ่น ถ้ามันมันสกปรกหรือมันอับมาก ให้เอาน้ำเต้า หนึ่งลูกที่เป็นน้ำเต้าไม้ มีฝาที่เปิดได้ แขวนในห้องน้ำทั้งการเงินคุณจะเก็บอยู่ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ